สวัสดีนะครับสวัสดีหนึ่งคนดูนะครับ ใครเข้ามาทักทายพี่เรหน่อยนะครับ <laughs> เข้ามาแล้วเด้งหายไปเลย สวัสดีครับหนึ่งคนดู สวัสดีครับ เมื่อ รอบแรกนะฮะเข้ามาพบเพื่อนๆแล้ว บังเอิญมีงานเข้ามาด่วนเลย สวัสดีสองคนดูครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการแพ็คของส่งคุณลูกค้านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้คือเงินไหลมานะครับ เงินไหลมาด่างเหลือง เงินไหลมาด่างเหลืองที่พี่เรตัดเป็นข้อนะครับเป็นข้อแล้วก็ ชำน้ำไว้ชำวัสดุปลูกไว้ วันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับตัวนี้ของน้อง เอา น้องอะไรอ่ะ เดี๋ยว น้องขวัญโอ้ตายละ อันนี้ของน้องขวัญนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้น้องขวัญ เป็นตัดข้อนะฮะตัดข้อล่อลากไว้แล้วเนาะ ตัดข้อล่อลากไว้ เดี๋ยวคุณลูกค้าก็เอาไปรับเลี้ยงต่อ นะครับ ใบหลักไม่ต้องกังวลนะครับใบหลัก สำคัญสุดคือข้อนะฮะข้อและตานะครับ รากดีใบเด้ง <laughs> รากดีใบเด้ง สวัสดี3คนดูน้องราเดียยังอยู่กับพี่เลอยู่ไม่เอ่ย เมื่อกี้คุณลูกค้าไม่สบายคุณลูกค้าเดินทางไป เชียงใหม่นะครับไปเชียงใหม่แล้วก็ น่าจะอาหารเป็นพิษนะครับ ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล โดยด่วนเลย นะครับตอนนี้เจาะเลือดอยู่ รอผลเลือดอยู่ ซึ่ง แนวโน้มก็อาหารเป็นพิษนะครับอาหารเป็นพิษเพราะลักษณะ การเจ็บป่วยเนี่ยก็คือปวดท้องนะครับปวดท้องท้องเสียแล้วมีอาการอ้วกร่วมด้วยแสดงว่ากินสารปนเปื้อนเข้าไป นะครับ สารปนเปื้อนเข้าไป ซึ่งส่วนใหญ่สารพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในอาหาร โอ้โทษทีครับสายเข้า <laughs> นี่เลยครับอาชีพ ตัวแทนโอเค ก็ นี่คือการแพ็คของส่งเนาะ นี่ฮะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคนะครับเอาสั้นๆก่อนก็ได้เดี๋ยว จะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งอันนี้นะครับเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆเห็น ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะการแพ็คส่งแล้วก็ปิดฝา อุ้ย จบแล้วฮะแค่นี้เดี๋ยวพี่ก็ใส่ กล่อง นะครับใส่กล่องแพ็คส่งคุณลูกค้า ตรงนี้เป็นรูใช่ไหมครับ ปิดรูไว้ได้เลยนะฮะด้วยเทปใส เนาะแล้วก็ให้เขายาวลงไปแปะแบบนี้เลย รีดให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ใช้ ฟอยล์กันกระแทกนะฮะ ที่เตรียมไว้นะครับ สัก2ชั้นก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป บรรจุไว้ใน กล่องเพื่อจัดส่งแล้วก็เขียน ป้ายให้เรียบร้อยด้วยนะครับว่าต้นไม้นะครับ คุณบุรุษไปรษณีย์จะได้ take care ดูแลน้องนะครับ โอ้ อย่าเผลอให้ เทปกาวมันแปะกันแบบนี้ฮะแกะยากโคตรๆและเวลาแกะก็จะไม่ค่อยได้ดีครับ มันก็จะแกะได้ประมาณนี้เสี้ยวเดียว อันนี้เพิ่งถอยออกมาเลยนะเนี่ยสดๆเลยเมื่อเช้า เพราะว่าของที่ใช้อยู่ทุกวันนี้อยู่บ้าน วันนี้พี่เรไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะฮะอยู่บ้านตากับยาย เป็นปัญหาเหมือนกันไหมเพื่อนๆเวลาแกะไอ้เทปกาวเนี่ย เทปใส ถ้าเผลอแปะ ซึ่งกันและกันเนี่ยโอ้โห ยิ่งผู้ชายนะผู้ชายจะไม่ค่อยมีเล็บ โอ้ยจริงๆเรื่องงานแพ็คมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ วุ่นวายไขกะปิกับผู้ชายเนาะ แต่ถ้าผู้หญิงเขาจะมีความเรียบร้อยปั๊บปั๊บปั๊บ มีความปราณีต คือเป็นพี่เลนี่ต้องเก่งทุกอย่างนะครับ ต้องเก่งรอบด้านจริงๆ ไม่งั้นเป็นพี่เลไม่ได้ <laughs> เกี่ยวกันนะ ไม่งั้นเป็นพี่เลไม่ได้ ไม่น่าจะเกี่ยว เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ตัวเองด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับก็ หมุนแพ็ค ให้เรียบร้อย อันนี้ของน้องขวัญเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้นะครับน้องขวัญนะ น้องขวัญอยู่ในไลฟ์พี่เลหรือเปล่าเอ่ย น้องขวัญน้องขวัญเลี้ยงเองนะครับน้องขวัญเอาไปเลี้ยงเอง ต้องแปะชื่อด้วย เดี๋ยวจะสับสนกัน น้องขวัญ อันนี้ของพี่โจ นะครับของพี่โจแพ็คเรียบร้อย อ่ะโอเคครับการแพ็คของส่งจบแล้วเท่านี้เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย